สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับนิสิตหลักสูตรความหลากหลายทางชีวภาพนะครับสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับวันนี้พวกเรามาที่สารคามฟาร์มปูนาที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับเพื่อที่ว่าวันนี้เราจะมาศึกษาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปูนาสำหรับการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับ ทรัพยากรธรรมชาติของเรานะครับไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเรามากับอาจารย์สุดารัตน์นะครับนำทีมไปแล้วนะครับผอ.สุดารัตน์ของเรา มากับคุณพี่เกยูนนะครับคุณพี่เกยูนซึ่งท่านเป็นเจ้าของฟาร์มของที่นี่นะครับเพื่อที่ว่า ท่านจะได้ให้ความรู้กับเราในการเลี้ยงปูนาแล้วก็การที่จะนำสู่กระบวนการที่ผลิตและก็ส่งออกต่อไปนะครับ
ว่าทำยังไงถึงได้รายได้มีรายได้ถึงหลักแสน
หลักแสนรายได้หลักแสน
ต่อเดือนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เรานะครับเป็นก่อนอื่นนะครับก็จะสอบถามก่อนว่าที่มาและความสำคัญของที่มาของการที่จะเลี้ยงปูนา เป็นอย่างไรครับทำไมถึงคิดที่จะอยากจะทำการเลี้ยงปูนา
ครับผมจริงๆแล้ว การที่เลี้ยงปูนาเนี่ยจริงๆแล้ว เราต้องศึกษาก่อนนะครับศึกษาก่อนว่าปูนาเนี่ยเราจะเลี้ยงเนี่ยเพื่ออะไรนะครับบางคนเลี้ยงเพื่อศึกษาดูงานบางคนเลี้ยงเพื่อ เชิงพาณิชย์นะครับถ้าเราจะเลี้ยงเพื่อเชิงพาณิชย์เนี่ยเราต้องมีข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับว่าปูนามีกี่สายพันธุ์นะครับและก็สายพันธุ์อะไรบ้างที่ เราสามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับเพราะบางสายพันธุ์เนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับที่จะเลี้ยงในเชิงพาณิชย์นะครับทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราจะเลี้ยงเพื่อเชิงพาณิชย์เนี่ยมันต้องเป็นสายพันธุ์ที่คนนิยมเอาไปแปรรูปเพื่อบริโภคนะครับซึ่งตอนนี้ปูนาที่ผมเลี้ยงเนี่ยมันจะเป็นสายพันธุ์ ปูนาก้ามหนีบสีม่วงนะครับก้ามหนีบสีม่วงนะครับที่เขาเรียกว่าพันธุ์พระเทพขนาดลำตัวมันใหญ่นะครับแล้วก็ รสชาติอร่อยนะครับซึ่งคนนิยมเอาไปแปรรูปจริงๆแล้วปูนาเนี่ยปูภูเขาก็มีตัวใหญ่เหมือนกันแต่ รสชาติหรือว่าความนิยมเนี่ยมันจะต่างกันนะครับเขานิยมก็เลยลงตัวที่ก้ามหนีบสีม่วงเพื่อแปรรูปเพื่อบริโภคนะครับ อีกอย่างเนี่ยปูนาเนี่ยใกล้สูญพันธุ์และปูนาธรรมชาติเพราะว่า ตอนนี้เกษตรกรเราก็ ใช้ยานะครับฆ่าปูนานะครับทั้งฆ่าหญ้าโดนสารเคมีต่างๆนะครับทำให้ปูนาของเราเนี่ยใกล้สูญพันธุ์ผมก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะทำยังไงนะครับทำไงที่จะอนุรักษ์ พันธุ์ปูนาไว้ด้วยแล้วก็ต่อยอดทางธุรกิจได้ด้วยนะครับก็เลยลงตัวที่ว่า ทั้งอนุรักษ์และก็ต่อยอดทางธุรกิจ จริงๆแล้วเราสำนึกรักบ้านเกิดด้วยหนึ่งนะครับด้วยแล้วก็เราจะทำยังไงเมื่อก่อนนี้เรามีรายได้เป็นเงินเดือนประจำแล้วเราจะทำยังไงเพื่อให้เราอยู่รอดแล้วก็มีรายได้พอที่จะเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวในบ้านเกิดเรานะครับซึ่งการเลี้ยงปูนาเนี่ยจริงๆแล้วก่อนที่เลี้ยงปูนาเนี่ยผมก็ศึกษาสัตว์น้ำนะครับหลายๆตัวนะครับ ทั้งกุ้งหอยปลานะครับ แต่มาลงตัวที่ปูเนี่ยเพราะว่าปูเนี่ยต้นทุนมันต่ำนะครับ แล้วก็ปัญหามันก็น้อย ปัญหาในการเลี้ยงน้อยนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะต่อยอดทางธุรกิจได้นะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับสำหรับพื้นที่ของเรานะครับ ก็เลยลงตัวที่ปูนานะครับ ตรงนี้เป็นบ่อกระเบื้องตรงนี้เป็นบ่อเลี้ยงนะครับ บ่อเลี้ยงคือเราจะปล่อย ให้เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งปูเรามีปริมาณเยอะ พอมีปริมาณเยอะเนี่ยเราต้องมีการ save ต้นทุนนะครับ save ต้นทุนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงในบ่ออื่นเนี่ยเราต้องให้อาหารทุกวัน แต่บ่อธรรมชาติเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องให้อาหารทุกวันนะครับ 3-4 วันเราก็ให้ทีนึง อาหารที่ให้เนี่ยหลักๆผมจะให้เป็นปลาเล็กปลาน้อยนะครับ ปลาเราจะเก็บ ที่ฟาร์มนี่นะฮะก็คือเราจะปล่อยปลาด้วยนะครับ ปล่อยปลากินพืชนะครับ เราสามารถที่จะเลี้ยงปูเนี่ยคู่กับปลากินพืชได้ ถ้าตัวใหญ่เราก็สับนะครับ เราก็จะมีเสริมด้วยอาหารเม็ดปลาดุกเล็กนะครับ แล้วก็วัชพืชต่างๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับก็จะหากินเองนะครับ
อ๋ออันนี้มากันไม่ให้ปูออกจากพื้นที่
ใช่ครับเราจะกันไม่ให้ปูออกนะครับทำไมเราต้องเป็นกระเบื้องเก่า เพราะว่ากระเบื้องเก่าเนี่ย ทนนะครับทนกับสภาพอากาศน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างอื่นถ้าเป็นสังกะสีเนี่ยมันจะเป็นสนิมแล้วก็ผุก่อนด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้นทุนต่ำนะครับ ต้นทุนต่ำด้วย แข็งแรงทนทานนะครับวิธีการเลี้ยงเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่เราอนุบาลเราเพาะเองอนุบาลเองนะครับ เราจะมีบ่ออนุบาล
บ่ออนุบาลอยู่ตรงไหน
บ่ออนุบาลเนี่ยปกติผมจะใช้บ่อเล็ก เป็นบ่อปูนที่อยู่อีกฟาร์มหนึ่งนะครับที่อยู่ในบ้านเป็นบ่อปูนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เราจะอนุบาลอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ การอนุบาลของผมเนี่ยอนุบาลเพื่อศึกษาดูวิธีการแล้วก็ให้ทางลูกค้าเขาดูด้วยนะครับ จริงๆแล้ว 80% เนี่ยผมจะปล่อยให้เขาคลอดเองโดยธรรมชาตินะครับ อันนี้จะเป็นบ่อพักพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่อคัดไซส์นะครับ เวลา นะผมจะเก็บจากบ่อใหญ่เนี่ย เก็บกลางคืนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าปูนา เป็นสัตว์หากินกลางคืนนะครับกลางวันเขาจะหลบซ่อนตัวนะครับจะเก็บตรงนี้นะครับ
อืม
เก็บโดยวิธีใช้ไฟส่อง ไฟส่องเอาแล้วก็เก็บมาแล้วก็มาพักมาคัดไซส์
พักที่ตรงนี้
ครับมาคัดไซส์มาคัดความแข็งแรง แล้วก็มาตามออเดอร์ว่าออเดอร์จะไปแบบไหนนะครับ
อืม เต็มเลย
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราพักแล้วก็คัดมาเพื่อเราส่งมอบให้ลูกค้านะครับ
ตัวเบ้อเร่ออะ
อืม
อันนี้ตัวแม่นะครับ
ก่อน
ตัวแม่จะมีผนังหน้าท้องเป็นแผ่นเดียวแผ่นเรียบนะครับ
ค่ะแม่
ไว้สำหรับ อุ้มท้องตั้งไข่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
อืม
อันนี้คือตัวผู้นะครับ
โอ
ตัวผู้จะเป็นคล้ายๆซิกแพคนะครับ
้ ซิกแพคตรงนี้
อ๋อ
ซิกแพคนะครับซิกแพคนะครับ
ซิกแพค
อืม
ค่ะ โอ
อันนี้เป็น้วัยรุ่นนะครับ ขนาด6 เดือน
อ๋อวัยรุ่น
วัยรุ่นนะครับ
กี่เดือนนะคะ
6 เดือนครับ
6 เดือน
ตัวนี้6 เดือนนะครับ
แสดงว่าดูขนาดเหรอคะถึงจะรู้ว่าอายุกี่เดือน
ใช่ดูที่ขนาดครับ
ถ้าตัวเล็กก็คืออายุน้อยอืม
ดูครับดูที่เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะฮะ
อ๋อ
ถ้าเป็นแล้ว 5 เดือนขึ้นเนี่ยจะมีวันที่ 4.5 เซนถึง 5 เซนนะครับ
4.5 เซนถึง5 เซน
ครับใช่ครับ
เป็นวัยรุ่น6 เดือนโอ้โห
วัยรุ่นนะครับใช่ ซึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือนและ 8 เดือนนะครับ
อ๋อ
เราจะใช้ช่วงอายุประมาณนี้ใช่ครับ
5 ถึง8 เดือน
ปูนาเฉลี่ยอายุประมาณ 2 ปีก็จะตาย
โอ
2 ปี
นะครั้บ 2 ปีตาย
2 ปีแสดงว่าบ่อนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ว่าจะมาคัดเอาไปให้ลูกค้าเขาเลือก
ใช่ครับ ใช่ครับรอส่งมอบนะครับ
รอส่งมอบ
มีประมาณกี่ตัวคะในนี้
ตรงนี้มี1,500 ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ
อืม
เฉพาะในบ่อพ่อพันธุ์
ใช่ครับ
บ่อนี้โอ้โห
แม่พันธุ์ใช่ไหมคะ
1,500 ตัวนะครับ ก็ประมาณ500กว่าคู่นะครับคู่ละ60
ค่ะ
บาทนะครับ ที่ฟาร์มของผม ซึ่งของผมก็มีแปรรูปด้วย แปรรูป เป็นน้ำพริก เป็นปูดองนะครับ ก็ติดแบรนด์ของฟาร์มเอง
กัน แล้วต้องมีสแลนเพราะว่าเราต้องให้
ร่มเงาครับกันแดดใช่กันแดดครับใช่ครับ
ร่มเงากันแดดเขาด้วย ค่ะ
ก็คือปูนามันจะไม่ชอบร้อนนะฮะชอบอากาศเย็นๆนะครับ
อ๋อชอบอากาศเย็น
หนาวมากก็ไม่ชอบนะครับอากาศเย็นๆนะครับ
ค่ะ
ชุ่มชื้นชุ่มชื้นนะสังเกตไงเวลาร้อนเนี่ยปูนามันก็จะหนีเข้าไปรวมกลุ่มกันอย่างสังเกตที่กระเบื้องเนี่ยที่เอาไว้เนี่ย
อัน อ๋อ
มันจะไปออกันกองกันนะฮะ มันจะย้ายไปตามร่มเงา ย้ายตามร่มเงานะครับ
อืม
แล้วถ้าร้อนจัดเนี่ยสังเกตว่าถ้าปูร้อนจัดเนี่ยเพราะว่าปูมันใช้น้ำน้อย น้ำก็จะร้อนปูก็จะตายก็เรียกว่าทางเขาเรียกว่าปูตายนึ่งจะออกสีเหลืองๆเลยตายนะครับ
อ๋อ
ตายนึ่ง ถ้าหนาวจัดนะครับ ถ้าอากาศเย็นเนี่ยปูก็จะน็อกน้ำน็อกน้ำตายเหมือนถ้าหนาว
เราสังเกตไม่ออก
เขาจะขึ้นมา ขึ้นมาพื้นที่เหนือน้ำขึ้นมาหลบพื้นที่เหนือน้ำอย่างมีผักตบชวา
อ๋อ
มีขอนไม้มีอะไรเนี่ยเขาจะขึ้นมานะครับ ขึ้นมา
อืม
เพื่อให้หนีความเย็นผึ่งแดดมาอาบแดดใช่ถูกต้องครับเอาพูดง่ายมาอาบแดดนะครับมาอาบแดดปูนาผสมพันธุ์กันเนี่ยตัวผู้กับตัวเมียเนี่ย
เหมือนผึ่งแดดผึ่งแดด <laughs> อ่า โอเค
จะผสมพันธุ์กันใช้เวลาอยู่2 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ โดยตัวผู้จะอยู่ข้างล่างเสมอนะครับ เวลาปูผสมพันธุ์กันเนี่ยมันจะล็อก หันหน้าประกบกันแล้วก็ ล็อกแล้วก็อยู่ในน้ำถ้าส่วนใหญ่นะครับ ใช้เวลา 2 ชั่วโมง พอตัวผู้ปล่อยน้ำเชื้อนะครับ น้ำเชื้อใส่ ที่จับปิ้งของตัวเมียนะครับ จะไม่ยังปฏิสนธิจะยังไม่ปฏิสนธิทันทีนะครับ โดยตัวเมียเนี่ยจะเก็บน้ำเชื้อเนี่ยกลับไป รอประมาณสัก 10-13 วัน ค่อยขับไข่ออกมาผสมกับน้ำเชื้อของตัวผู้ ปูตั้งท้องประมาณ 45 วันโดยประมาณนะครับ 45 วันแล้วก็จะคลอดออกมานะครับคลอดออกมาแล้วตัวเมียตัวคลอดน่ะก็จะพัก ท้องพักผนังหน้าท้องเนี่ย30 วันโดยประมาณก่อนที่จะผสมพันธุ์ใหม่ได้นะครับ แต่ในการอนุบาลเนี่ยตัวเล็กๆของผมอาจจะอนุบาลอยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่งค่อยปล่อยลงบ่อใหญ่นะครับเพื่ออัตราการ รอดนะครับการรอดเพื่อให้มันแข็งแรงก่อนเดือนหนึ่งนะครับ ซึ่งทีนี้ในการจับขายเนี่ยปูนาเนี่ยจะออกขายได้ทุกช่วงระยะ ของอายุเลยนะครับตั้งแต่เดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือนจนตลอดอายุไขอย่างเดือนหนึ่งเนี่ย สมมติว่าตัวละ2 บาทก็จะมีพวกกลุ่มเป้าหมายตัวละ2 บาทก็คือเขาอาจจะไปทำ เป็นเหยื่อตกปลานะครับพวกปลาช่อนปลาชะโดนะครับหรือว่าเอาไปเพาะต่อนะครับอันนี้ก็มีตลาดนะครับตลาด2 เดือนก็คือตลาดกลุ่มทอดกรอบปูจ๋า
อ๋อ แสดงว่า ช่วงอายุ อ
ลอยผงปาปริก้านะครับตลาดแม่ค้ากลุ่มนี้นะครับ
ืมโอ้ อืม
3-4 เดือนนี่จะเป็นปูดองนะครับปูดองใส่ส้มตำ
อืม โอ้
ซึ่งปูดองใส่ส้มตำเนี่ยเขาจะคัดไซส์ประมาณ 3-4 เดือนแล้วก็จะมีตัวดองยำดองยำก็จะเป็นตัวไซส์ขึ้นมาขนาดใหญ่เพื่อยำ
ใหญ่ขึ้นมา
เพื่อสวยงาม
พ่อพันธุ์เลย
ใช่ครับพ่อพันธุ์เลยพ่อพันธุ์นี่ผมจะใช้5 เดือนขึ้น นะครับแล้วถ้าเป็นคะไซส์ จะเป็นพวก ปั่นทำน้ำพริกนะครับคะไซส์ปั่นน้ำพริกแล้วมีตัวที่เอาไป
อื ม
แกะเอามันเพื่อขายมันปูนะ
โอ้มันปูด้วย
กระดองอาจจะไปขายให้กับเป็นภาชนะให้กับทางร้านอาหารทางเหนือที่เขามีอ่องปูนาเขาเป็นภาชนะเขารับซื้อไปด้วย
อ๋อ
แล้วก็ส่งขายให้โรงทำอาหารสัตว์เพราะว่ากระดองปูนาเนี่ยมีแคลเซียมสูงไคโตซานสูงนะครับ
ไคโตซานด้วย
ใช่ครับแคลเซียมสูงไคโตซานสูงด้วยสูงกว่าปูทะเลอีกนะครับ
อืมรายได้เฉลี่ยต่อเดือนที่ท่านได้รับเนี่ยคุ้มค่าไหมในการตัดสินใจที่ไม่ทำงานประจำและแต่มาทำสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็มีเวลาได้มากขึ้น
ผมว่าคุ้มมากกับชีวิตกับ ความสุขที่เราได้รับกลับมานะครับกับสภาพแวดล้อมกับอากาศนะครับ
ค่ะ
กับธรรมชาติเนี่ย คือชีวิตคุ้มค่าแล้ว
ค่ะ
นะครับส่วนในส่วนของรายได้เนี่ยถ้าเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยนะครับก็คงหลักแสนนะครับต่อเดือน
โอ
นะครับหลักแสนจริงๆแล้วปูเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีอยู่แล้วเพียงแต่เราเอามาเพิ่มมูลค่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาตัวเนี้ย
้
ไปเพิ่มมูลค่าจุดไหนจุดไหนมากกว่านะครับ
อืม
สำหรับการเลี้ยงปูนาเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมครับปัญหา
ปัญหาอุปสรรค
หลักๆเลย
ปัญหาหลักๆเนี่ยก็คือช่วงการเปลี่ยนผ่านของฤดูนะฮะปูจะมีอาการที่อาจจะมีตายอย่างร้อนไปหนาวเนี่ยครับอย่างร้อนไปหนาวเนี่ยปูก็จะมีการน็อกน้ำตายนะครับซึ่งแล้วก็ปัญหาถามว่าปัญหาหรือว่าศัตรูดีกว่านะครับศัตรูของปูเนี่ย
ปรับตัว
หลักๆเนี่ยถ้าเป็นหน้าแล้งหรือว่าหน้าหนาวจะเป็นหนูพวกหนูนะฮะบางคนถามว่านกมีไหมนกก็มีแต่เราต้องหาที่หลบภัยให้มันเยอะๆด้วยเพื่อให้ปูหลบเพราะว่านกมันหากินกลางวัน
อ๋อ อ๋อป้องกัน
ลงไปก็ปูก็จะหลบ
อ๋อแล้วปูนอน
นะครับ แต่หนูหากินกลางคืนครับเจอกัน
ปูนอนกลางวัน อ๋อ
แต่เราก็มีวิธีป้องกันนะครับ มีการเดินตรวจตา มีซ้ำตามกับดักหนูนะครับ เพราะว่าเป็นผลพลอยได้นะครับขนา
อ๋อ <laughs> ได้ได้หนูนา
หนูนาครับขนาดเขาเลี้ยงเป็นฟาร์มเขายังเลี้ยงเลยนะครับ
<laughs> อ่า
มันมาหาเราเองเราก็จัดซะ
เราคิด <laughs> เราคิดบวก
นะครับต่อยอดซะนะครับ
ต่อยอดเลย
แนวคิดในการพัฒนาในอนาคตของฟาร์มเราเป็นไปอย่างไร
จริงๆ ตอนนี้ผมกำลังออกแบบนะครับ ผมจะออกแบบว่าเป็นเชิงเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ
อ๋อต่อยอดท่องเที่ยว
เกษตรเชิงท่องเที่ยวต่อยอดนะตรงข้างหน้านี่ก็จะอาจเป็นต่อยอดเป็นสะพานเป็นกระต๊อบกระต๊อบปลูกสวยงามนะครับ
อ่า
อาจจะมานั่งกินกาแฟดูปูแล้วมากินข้าวเล็กๆน้อยๆพักผ่อนอ่านหนังสือนะครับพบปะเฮฮาปาร์ตี้หรือว่ามานั่ง
อ่าอ่า อ๋อค่ะ อืมอืม
อ่านหนังสืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อืม
ทีนี้ในการส่งเสริมต่อยอดต่ออย่างเงี้ยอยากให้แบบหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานไหนที่เข้ามาส่งเสริมอะไรเราเพิ่มเติมไหมครับหลังจากที่เรามีฟาร์มของเราอยู่แล้ว
อ๋อจริงๆแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็หน่วยงานราชการก็คือ ก็มีเข้ามานะครับ อย่างมีประมงมี เกษตรนะครับ แล้วก็มีทั้งแหล่งเงินทุนอย่างธกสธกส
อืม
ก็คือเราสามารถที่จะต่อยอดได้ด้วย
คือตั้งใจทำไปเองก่อนโดยยังไม่ต้องหน่วยงานมาช่วยหรือว่าหน่วยงานมาช่วยเลยตั้งแต่แรกแล้วเพื่อเราจะทำหลักคิดที่จะทำความสำเร็จเนี่ยน่าจะเป็นช่องไหนดีคะ
คือผมคิดว่าทำไงขอให้เกิดรายได้เลี้ยงตัวเองรอดนะครับ แล้วมันต้องขยายไปเรื่อยๆที่ก่อนหน้านี้ ทำมาเนี่ยยังไม่ได้ขอความร่วมมือจากหน่วยงานไหนนะครับ ยังไม่เคยที่จะให้หน่วยงานไหนเข้ามานะครับ เพราะว่าเราก็จะทำของเราค่อยๆขยาย ค่อยๆขยาย หลักการทำฟาร์มของผมเนี่ย ผมจะไม่ลงตูมจะไม่ใหญ่ เพราะใหญ่แล้วมันจะมาหาเล็ก
ค่อยเป็นค่อยไป
นะครับ ผมจะบอกลูกฟาร์มเสมอว่าคุณต้องทำจากเล็กไปหาใหญ่
อืม
นะครับ เพื่ออะไรเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ
อืม
เราต้องค่อยๆขยายขยายไป แต่การออกแบบเนี่ยเราออกแบบให้มันครบ
ค่ะ
ให้ครบวงจรไปก่อนเราค่อยข้ามก้าวไปทีละก้าวละก้าวนะครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ เราจะไม่เริ่มจากใหญ่มาหาเล็ก
ก็คงจะสุดท้ายแล้วก็อยากจะให้คุณเกยูนฝากข้อคิดดีๆ คนรุ่นหลังถ้าจะเดินตามอยากจะทำงานเกี่ยวกับนำทรัพยากรธรรมชาติที่เราเห็นอยู่มาเพิ่มมูลค่าให้เกิดประโยชน์เราจะเริ่มต้นอย่างไรและมีข้อคิดอย่างไรเมื่อมีอุปสรรค
ทุกอาชีพทุกการกระทำนะครับ ใดๆก็แล้วแต่ล้วนแต่มีอุปสรรคนะครับ อุปสรรคนั้นเราอย่าถือว่าเป็นอุปสรรค เราถือว่ามันเป็น ข้อพิสูจน์นะครับ เป็นบันไดนะครับ อย่ามองว่าเป็นปัญหานะครับ มองว่ามันเป็นโอกาส มองว่ามันคือโอกาสที่เราที่จะทำสิ่งนั้นเพื่อให้ก้าวไปอีกก้าวหนึ่งคิดบวกนะครับ คิดบวกไว้ อย่าท้อสำคัญคือใจนะครับ ใจคุณต้องแน่วแน่ ใจคุณต้องรักนะครับบางคนเนี่ย ใจไม่รักทำแป๊บๆเดียวก็ จอดก็จบไปไม่ได้นะครับเราต้องศึกษาหลายๆด้านนะครับศึกษาหลายด้านแล้วก็เอามาประยุกต์มาพัฒนามาต่อยอดนะครับ ให้มันเกิดประโยชน์กับพื้นที่ของเราให้มากที่สุดนะครับครับสำหรับทุกท่านนะครับทุกคนที่สนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปูนานะครับเลี้ยงปูนาก็ยินดีนะครับทางสารคามฟาร์มปูนายินดีที่จะให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเพราะว่าทุกคนรู้ไม่เท่ากันรู้ไม่เหมือนกันคนนี้รู้แบบนี้นี่คนนี้เอามาแลกเปลี่ยนกันแล้วมันจะไปได้ดีนะครับฟรีนะครับ
โอ้โหชอบมากคำนี้น่ารักมาก
ครับแลกเปลี่ยนความรู้ฟรีนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจก็เชิญนะครับเชิญที่สารคามฟาร์มปูนานะครับ ก็ติดต่อได้ตามเพจสารคามปูนานะครับ นั่นหมายล่วงหน้าว่าจะเข้ามาก็ยินดีครับยินดีนะครับให้ความรู้ทุกขั้นตอนตั้งแต่เลี้ยงยันทำบ่อ การตลาดทุกขั้นตอนนะครับส่งเสริมกันนะครับ